ไม่ถึงเป้าหมายสักที ให้ตรวจสอบ 3 checklist นี้ค่ะ ข้อที่ 1 เป้าหมายที่มันไม่สำเร็จเนี่ย เกิดจากที่เป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่คุณไม่ได้คิดเองค่ะ เช่น สมมุติวันนี้คุณเป็นเซลล์อยู่ แล้วคุณก็บอกว่าเป้าหมายของคุณคือการทำยอดได้ 1 ล้านบาท ปิดยอดได้ 10 ล้านบาท แต่นั่นเป็นเป้าหมายที่คุณรู้สึกว่าฉันไม่ได้ตื่นเต้นกับมันอะฉันแบบมันคือทำเพราะว่าคุณต้องการรับเงินเดือน มันคือการทำเพราะว่าคุณคิดว่ามันคือเป้าหมายที่ทำงานของคุณอะไม่ถึงเป้าหมายสักทีอะเกิดจากการที่เป้าหมายนั้นคุณไม่ได้ต้องการมันจริงๆค่ะ ดังนั้นเป้าหมายที่ดี มันคือเป้าหมายที่ตัวคุณต้องเป็นคนคิด และเป็นตัวคุณที่ต้องมาคอยถามตัวเองว่านี่คือเป้าหมายที่ฉันอยากได้จริงๆแล้วใช่เปล่า ไม่ใช่เป้าหมายที่คุณป้าข้างบ้านคิดให้คุณ ไม่ใช่เป้าหมายที่คุณพ่อคุณแม่บอกให้คุณทำสิ่งนั้น มันคือเป้าหมายของพวกเขาให้เขาเป็นคนทำค่ะ คือเป้าหมายคุณจะต้องเป็นเป้าหมายที่คุณอยากได้มันมากพอ แล้วมันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนากับมันอย่างมากๆนะคะ มันถึงจะสำเร็จ มันถึงจะมีแรงที่จะเด้งออกมาจากเตียง มันถึงจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณแบบมีความสุขกับมัน คุณแบบแฮปปี้กับมัน คุณเข้าใจป่ะ ลองกลับไปตรวจสอบว่าวันนี้เป้าหมายของคุณมันคือเป้าหมายที่คุณเป็นคนเขียน เป้าหมายที่คุณคิดเองหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ให้คุณลองกลับไปเขียนใหม่ ให้คุณลองกลับไปหาเป้าหมายที่คุณแบบอยากได้มันจริงๆอ่ะ มันต้องอยากได้สุดๆเลย ข้อที่2แพงมาก การที่คุณคิดว่าลึกๆแล้วเนี่ย ในใจพอคุณมีเป้าหมายแล้วอ่ะ มันมีความรู้สึกในใจอยู่ว่า ลึกๆแล้วฉันไม่คู่ควร ลึกๆแล้วฉันไม่ดีพอ เมื่อไรก็ตามที่ในใจของคุณค่ะ มันมีความแบบติดขัดอยู่ในใจ มันมีความรู้สึกว่าเป้าหมายเนี้ยมันจะเป็นไปได้ไงวะ มันจะได้เหรอวะ 10 ล้านเนี่ย มันจะได้เหรอวะ ไอ้บ้านหลังใหญ่ที่เราอยากให้พ่อแม่ คุณไม่เชื่อไง คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันคือผลรวมของความเชื่อของคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเชื่ออดีตคุณเคยเชื่ออะไรมา มันได้ผลลัพธ์ในปัจจุบันของคุณเลย เพราะฉะนั้นวันนี้จงตรวจสอบความเชื่อของคุณ เพราะความเชื่อมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าทุกเป้าหมายฉันมันสำเร็จได้จากการ1สมอง2มือจากการลงมือทำของฉันอย่างไม่ลดละ มันก็จะเป็นจริงได้ ข้อที่3 เพราะว่าคุณเนี่ยไม่เคยขอบคุณอะไรเลย และคุณไม่เคยที่จะเห็นอะไรเป็นบวกเลยค่ะ คุณรู้เปล่าว่าเหตุผลที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วมันไปไม่ถึงสักที เพราะคุณไม่เคยรู้สึก gratitude ไม่เคยรู้สึกขอบคุณอะไรในชีวิตของคุณเลยอะ ไม่เคยรู้สึกว่าคุณเห็นอะไรดีพอสำหรับชีวิตของคุณเลยค่ะ มันเลยทำให้คุณหมดพลังใจ มันเลยทำให้คุณแบบหมด passion มันทำให้คุณไม่อยากที่จะลุกเด้งขึ้นมาจากเตียง เกิดจากการที่คุณแบบไม่มีกำลังใจอะ เพราะว่าคุณไม่เคยขอบคุณอะไรเลย คุณไม่เคยรู้สึกดีกับอะไรเลยค่ะ นั่นแปลว่าคุณกำลังอยู่ในโลกแห่งความขาดแคลนอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เป้าหมายที่ไม่เป็นจริง เพราะว่าคุณไม่เคยรู้สึกว่าคุณดีพอ เมื่อไหร่คุณก็จะไม่ดีพอสักครั้งเดียว เพราะคุณไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยค่ะ หัดขอบคุณตัวเองบ้างทุกครั้ง ไม่ว่าคุณได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่มันพาชีวิตคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ให้คุณจงรู้จักขอบคุณตัวเองค่ะ ดังนั้น 3 checklist นี้ให้คุณลองไปตรวจสอบดู